อุ้ย โดนแล้วทีนี้ โดน เอาให้ชัวร์เลย กัดทีแรกไม่โดนครับ โดนอีก ตัวนี้ใหญ่ โอ้ ปลามาออยอยู่ตรงนี้เลยขึ้นมาโอ้โห ฮะ แจ็คโรจังสิเติม ข้ามฝั่งไปเลย คอก แกล้งมันแล้ว เฮ้ยผิด ขัดผิดครับ มีตัว อยู่ตรงหญ้าครับ ริมตลิ่งเลย ขัดผิดขัดผิด มีซ้ำวะ โอ้โหปลานะครับ ตีตรงตัวถึงจะกินนะครับ กินยากมากครับตัวนี้ปลา ตีไม่ตรงด้วยทีนี้ กัดไหม ตรงนี้เมื่อกี้ ตีตกใส่หัวเลยเนี่ย กัดผิดวะ โอ้โห อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้โดนโดนโอ้โหปลาครับดูดิ ไม่ตีตรงตัวไม่ยอมกัดเลยนะครับ เขี้ยวอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> หมายมหาชนจริงๆครับผม หมายข้างทางครับตรงนี้ ผมตีอยู่ตั้งนานนะครับถ้าตีไม่ตรงตัวปุ๊บไม่ยอมกัดเลยครับที่แรกกัดผิดไปนะครับผม ตีไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ลมมันแรง ลมแรงนิดนึงครับตรงนี้ โอเคโดนจนได้ครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตยกบยางตัวใหม่จากค่ายจำนะครับ โอ้โห กว่าจะได้ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับผม ไปครับ ตรงนี้ครับหน้ามีตัว กัดแล้ว โดน โอ้โห โอ้ยตัวเล็กเหลือเกินครับ นะครับ <laughs> เล็กๆอย่างเล็กๆแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับผม นี่ครับ กบยางนะครับ เป็นงานตัวใหม่จากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งนะครับผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับนะครับใบหลิวถูกดัดมาพิเศษนะครับผมลองเอามาเทสดูกับพวกหมายธรรมชาติแบบนี้ครับข้างทางอะไรประมาณนะครับผม ได้ผลดีเลยครับผม โอเคเราปล่อยไปเลยตัวนี้ ไม่เอา เล็กเกิน ครับปล่อยไปเลย แป๊บนึงครับ โอเค สุดยอดครับ นี่ รูปร่างหน้าตานะครับ ผิด โดน ผิด ผิด โดน ไม้เดียวรู้เรื่อง โอ้ใช้สวยนะเนี่ย ไม่เดียวเลยป่ะ มา แน่ขาบหญ้าได้ป่ะนี่ โอ้ ฮะ ครับ โอ้ มาเดี๋ยวก่อนนะ มาถือกล่องกันก่อนนะดู ไม้เดียวนะครับ ครับผม นั่งลงเลย นะครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับเหยื่อตัวใหม่ จากค่ายจำครับผม นะครับไซส์สวยเลย หมายเป็นคลองข้างทางครับผมเห็นมันสวยๆก็เลย จอดรถลงมาตีไม้เดียวเอง กัดเลยครับ โอเคฝากไว้ครับผม งานตัวใหม่นะครับจากค่ายจำนะครับไปนะเป็นหนึ่งครับ เรียกเราดึงดูดความสนใจของปลาได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อไป
สนใจก็บ่ได้เหงื่อแน่
เสียของเนาะ
เสียดาย อยู่ไกลๆนึงเอาขั้นเบ็ดเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ไปเคลียร์มาเพิ่นต้มลงโอ้
มันก็อยู่หันหลา
โอ้ยต้มแล้วครับ
ที่
ผมก้าวหญ้าขึ้นมาบ่เห็นเนาะ โอ้ขึ้นมาปีนมาแต่บัด
อุ้ยกัดแล้วครับ โดน อุ้ย บัวปะ ดูสิครับ ดูตัวเข้าสิ เล็กๆก็ไม่รอดนะครับ แป๊บนึง จะให้ดูเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับจากค่ายจำนะครับผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ เล็กๆแบบนี้ก็ไม่รอด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมปล่อยไปเลย ไม่เอาไม่เอา โตก่อน โตก่อนนะเดี๋ยวค่อยมากัดใหม่ ไป โอเคครับผม จะดูได้หรอ เห็นปะ ปะคอปะ กัดแล้วกัดแล้ว โดนไหมเนี่ยไม้เดียวเลย ปะโดนวะ ทำไมกัดแบบนี้ อุ้ย โดนแล้วทีนี้ อุ้ย อุ้ย โดนแล้วทีนี้ โดน เอาให้ชัวร์เลย กัดที่แรกไม่โดนครับ โอ้ติดนิดเดียวเลยซ้ำไป ลง หลุดซะเนาะ อ้วนหลุดแล้วโอ้ อ้วนหลุดแล้ว โอ้ อ้วนหลุดแล้วโอ้ ผมว่าแล้วครับติดนิดเดียวแต่ขอเดียวเลยตะกี้ โอ้ ตรงนี้มันเป็นเลนครับ ทำเลยไม่ได้ โอ้เสียของอีกแล้วเอาใหม่ครับ ใส่สวยเลยเนาะ โดนอีก โดนอีก ตัวนี้ใหญ่ โอ้ ปลามาออยอยู่ตรงนี้เลยขึ้นมาโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากครับ <laughs> ใหญ่กว่าตัวที่หลุดไปนะครับ ไซส์ตัวนี้ เป็นโลเลยนะครับผม นี่ กัดกบยางเป็นหนึ่งนะครับอุ้ย นะครับ เรียกเราปลาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมทำหลุดไปตัวนะครับแล้วก็ตีย้ำไปอีกกัดอีกเฉยเลยไม่ใช่ตัวเดียวกันครับตัวที่แล้วเนี่ยเล็กกว่าตัวนี้นะครับ โอเคฝากผลงานเหยื่อใหม่ด้วยนะครับผมจากค่ายจ้ำนะครับ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับใบหลิวดัดมาพิเศษนะครับผมเป็นทรงตัวเอสนะครับเรียกปลาได้ดีมากเลยนะครับผม โอเค <laughs> ครับ